ตัวใหญ่มันไม่ลอย อ่ะ หนึ่ง สอง
หนึ่ง สอง สาม
นะครับ สวัสดีพี่น้องเอฟซีบ่าวโป๋ยก่ายนะครับ มาเบิ่งวิธีการเอาปลาปิวนะครับ เบิ่งเทคนิคนะครับ สิใส่แหนะครับ แหลากเอาเลยนะครับ ใส่กะปอมกระติกน้ำนะครับ เป็นทุ่น เฮ็ดให้มันฟูนะครับ กะสิลากสิดึงไปละบัดนี้ นี่คือบ่อธรรมชาตินะครับ เบิ่งเทคนิคการเอาปูเอาปลานะครับ เพราะว่านี่คือเทคนิคการเอาปลาปิวนะครับ ติดตามตอนต่อไปกันแล้วกันครับ ว่าสิได้น้อยได้หลายปานใดนะครับ
คืออะไร
นะครับ กำลังลากมานะครับ ติดตามกันแล้วกันนะครับ ว่าสิได้น้อยได้หลายนะครับ โอ้ นะครับ พี่น้องผม ส่วนมากสิเป็นปลาปิวนะครับ ตอนนี้เพิ่นเอาปลาปิวก่อนนะครับ เก็บปลาปิวออกก่อนนะครับ พอธรรมชาตินะครับ โอ้ พี่น้องผมเบิ่งนะครับ บึมๆ เลย ปานเอาปลาข่อนละเพิ่นว่า <laughs> อ่ะ นะครับ กำลังลากมานะครับ อาจจะย้อนแสงแน่นะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องเอฟซีนะครับ โอ้ พี่น้องผมปลาหลายคักนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เพิ่นเอาปลาปิวนะครับ เทคนิคนะครับ แต่ละคนหาปูหาปลาบ่คือกันพี่น้องผม นี่คือวิถีอิสานบ้านเฮานะครับ การหาอยากหากิน หมานไผหมานมันเพิ่นว่า <laughs> ติดตามตอนต่อไปกันแล้วกันนะครับ ว่าสิได้น้อยได้หลายนะครับ โอ้ ปลาพี่น้องผม เต้นดงเดียงดงเดียงเลยพี่น้องผม อยู่ในด่างก็บึมบั่มบึมบั่มอยู่นะครับ
หยุดก่อนเนาะ
โอ้ย พุ่น สุดยอดพี่น้องผม
เดี๋ยว หามุมก่อน หามุมก่อน เอาปลาในนี่รอบนี่
ส่ำแก่กวดเอาแล้วนะพี่น้องผม โอ้ย เบิ่งนะครับ คล้ายๆ กันละครับ แก่ขวด
จ้า
เบิ่งช็อตนี้นะครับ มันเอาปลาปิวก่อนนะครับ
ต้นไม้ก็จะมันหลาย หัวสักกระเทียมกิน
ปาด
เอาเด้อ รอบนี้เด้อจ้า รอบนี้ถ่ายเป็นคลิป หลายคือเก่าบ่
โอ้ย นะครับ นี่คือเทคนิคการเอาปูเอาปลานะครับ วิถีอิสานบ้านเฮานะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้าน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปานปลาเลี้ยง ปลาธรรมชาติเลยนะครับ พี่น้องผมนี่ โอ้ย สุดยอดนะครับ
เป็นไงบักเพิงเป็นไง
ผ่าน